ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้เราจะมาทำการสอนการใช้แท็บเล็ตควบคู่กับ คีย์บอร์ดนะครับ โดยเรียกรวมๆกันว่า Stupid Box นะครับ ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเปิดเครื่องกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วใช้เวลาในการเปิดเครื่องทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า วินาทีนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ โอเคนะครับ ก็ เราจะมาเชื่อมต่อ Wi-Fi กันนะครับ จุดนี้ก็เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ของมหาลัยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไปเมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราจะลองเข้าไปที่เบราว์เซอร์กันนะครับ นี่เราจะลองเข้าอินเทอร์เน็ตกันดูนะครับ อ่า จะลองเข้าที่เว็บ Google นะครับ นี่นะครับ เว็บ Google ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ เราจะไปกันที่ King Office นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ครับ King Office เสร็จปุ๊บ เราจะเลือกโปรแกรมที่จะทำนะครับ กดที่ บวกครับ เราก็เลือก New Document ครับ เสร็จปุ๊บ เราจะเลือกโปรแกรมที่ทำคือ Word นะครับ เสร็จปุ๊บลองพิมพ์ข้อความดูนะครับ อ่า นะครับ นี่นะครับ การใช้ Word นะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะลองไปที่ ไลน์ ดูนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ลองเลือกเพื่อนมาสักคนหนึ่งนะครับ เพื่อทำการพิมพ์ ข้อความนะครับ อ่า ก็ลองพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งดูนะครับ กดส่งนะครับ เรียบร้อยครับ ส่งไปให้เพื่อนแล้วเรียบร้อยนะครับ ลองส่งสติกเกอร์ดู อ่า นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะลองใช้ Facebook ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ Facebook หน้าแรกของ Facebook นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกดูหน้าแรกอะไรหรือว่าจะติดตามข่าวสารใดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะลองไปที่ Gmail กันดูนะครับ นี่นะครับ Gmail เราก็จะมาดูว่ามีข้อความเข้าหรือว่าเราจะส่งเมลอะไรยังไงนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปไปที่ YouTube ครับ ครับ YouTube นี้เราก็สามารถเลือกชมรายการที่เราสนใจหรือว่าเลือกฟังเพลงอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะ อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเลือกเพลงกันดูนะครับ อ่า นั่นขึ้นให้แล้วหรือเปล่าครับ อ่า ลองกดเข้าไปดูนะครับ อ่า นี่นะครับ เล่นแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะลองไปที่ฟรีไทยทีวีดูนะครับ ย้อนกลับสักครู่นะครับ ไปที่ไฟไทยทีวีนะครับ ไทยทีวีนะครับ เราก็เลือกช่องตามที่เราต้องการจะดูได้เลยนะครับ มีทุกช่องนะครับ เป็นของไทยทีวีครับ ก็ลองเลือกช่องสามดูนะครับ นี่นะครับ รายการของช่องสามเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราจะเลือกโปรแกรมโทรนะครับ โทรออกนะครับ ก็ไปที่โปรแกรมการโทรนะครับ แล้วก็กดเบอร์ครับ ไปที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ครับ หกเก้าหก หนึ่งห้าสี่ห้าครับ อ่า เราลองโทรออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ ว่าติดไหม นี่ครับ โทรเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ